ปรโลกปรโลก หลายคนคงจะได้ยินได้ฟังคำนี้แล้วแต่ว่าความหมายอาจจะไม่เหมือนกัน คำว่าปรโลกที่สอนกันอยู่ตามวัดในโรงเรียนทั้งหลายมันก็มีความหมายว่า เป็นโลกหน้าหลังจากตายแล้วไปสู่ปรโลกคือโลกข้างหน้า มันก็มีความหมายว่าเป็นโลกข้างหน้าเป็นโลกอื่นเป็นโลกข้างหน้า แต่ว่า คำว่าปรโลกปรโลกนี่มันแปลว่าโลกอื่น เดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ในขณะนี้ก็ได้ มีโลกอย่างอื่น พร้อมกันอยู่กับโลกนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละมีโลกอื่น เมื่อจิตใจดวงนี้เป็นเป็นทุกข์ตกนรกหมกไหม้มีจิตใจดวงอื่นที่ไม่เป็นอย่างนี้ มีจิตใจดวงอื่นที่ไม่เป็นอย่างนี้ เขากำลังอยู่ในโลกอื่นไม่ใช่โลกเดียวกับคนนี้ที่ตกนรกหมกไหม้อยู่เดี๋ยวนี้ นั่นคำว่าโลกอื่นก็คือสภาพที่แปลกออกไปจากที่ คนธรรมดาทั่วไปรู้สึกกันอยู่ ปรโลกแปลว่าโลกอื่นสิ อย่าแปลว่าโลกหน้าสิ ถ้าแปลว่าโลกหน้าก็ขอให้มันหน้าชนิดที่ว่า จะถึงข้างหน้าก็ได้ ในลักษณะอื่น ในอัตภาพนี่เอาอัตภาพร่างกายนี่เป็นโลก นั้นในโลกนี้มี หลายอย่าง อัตภาพร่างกายนี่ จะมีความรู้สึกอย่างสัตว์นรกก็ได้สัตว์เดรัจฉานก็ได้เปรตอสุรกายอะไรก็ได้อย่างสวรรค์ก็ได้อย่างมนุษย์ก็ได้อย่างพรหมก็ได้ ในอัตภาพที่เรียกว่าอัตภาพแห่งมนุษย์นี่มีทุกโลกมีทุกโลก แล้วแต่คุณจะอยากให้มันมีกี่โลกยี่สิบสามสิบโลกอะไรก็ได้ เขาจะมักจะนิยมพูดกันว่า สามสิบเอ็ดโลกสามสิบสามสิบเอ็ดภพ เป็นอบายเสียสี่เป็นมนุษย์เสียหนึ่งเป็นสวรรค์ชั้นกามเสียหก เป็นพรหมชั้นรูปเสียสี่เป็นพรหมชั้นเป็นพรหมชั้นรูปเสียสิบหก เป็นพรหมชั้นอรูปเสียสิบสิบสี่เป็นเดี๋ยวนะเป็นพรหมชั้นรูปเสียสี่แล้วเป็นพรหมชั้นอรูปเสียสิบหกรวมกันเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดชนิดนะ ทั้งสามสิบเอ็ดชนิดหรือสามสิบเอ็ดโลกนี่มีได้ในอัตภาพนี้ เราจึงว่า ปรโลกนั่นคือโลกอื่น ชนิดอื่นความหมายอย่างอื่น ปรโลกชนิดทุกชนิดนั้นมีได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้แล้วแต่เราจะสร้างมันขึ้นมา มีได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้แล้วแต่เราจะสร้างขึ้นมาเป็นโลกนรกเป็นโลกสวรรค์เป็นโลกพรหมเป็นโลก ได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้โดยอัตภาพนี้ อัตภาพที่เรียกกันว่าอัตภาพมนุษย์อัตภาพอย่างนี้ จะสร้างโลกอะไรขึ้นมาในอัตภาพนี้ได้ทุกอย่างจึงเรียกว่า โลกอื่นโลกชนิดอื่นนะ สร้างขึ้นมาได้ คิดอย่างคนก็เป็นคนคิดอย่างมนุษย์ก็เป็นมนุษย์คิดอย่างเทวดาก็เป็นอย่างเทวดาคิดเป็นสัตว์นรกก็เป็นสัตว์นรก คิดอย่างหมาก็เป็นหมาคิดอย่างแมวก็เป็นแมว เป็นได้ทุกอย่างโดยอัตภาพนี้ นี่ปรโลก ที่นี่เดี๋ยวนี้ในอัตภาพนี้ มีปรโลกครบหมด ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว เป็นจริงหรือไม่จริงคิดดูจริงหรือไม่จริง แล้วเห็นได้เองหรือไม่เป็นสันทิฏฐิโกหรือไม่เห็นได้เองหรือไม่ โลกอย่างนี้ ถ้าเป็นอากาลิโกหรือไม่คือเป็นทันทีไม่ต้องรอจริงหรือไม่ มันก็เป็นอย่างชนิดที่เรียกผู้อื่นมาดูได้ฉันเป็นหมาแล้วมาดูคิดอย่างหมาทำอยู่อย่างหมาเป็นหมาเรียกมาดูได้ นี่เป็น เอหิปัสสิโก ปรโลกนี้มีได้ที่นี่เดี๋ยวนี้ในอัตภาพนี้เรียกว่าปรโลกปรโลกปรโลก ชนิดอื่นความหมายอย่างอื่นสภาพอย่างอื่น ไม่ได้มีความหมายว่าเบื้องหน้าต่อตายแล้ว แต่ว่าคำพูดเช่นนั้นยังมีอยู่ในพระบาลีพระพุทธเจ้าพูดตามภาษาชาวบ้านท่านก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ตายแล้วไปสวรรค์ตายแล้วไปนรกท่านก็ยังพูดตามภาษาชาวบ้านอยู่ แต่เพื่อเขาปฏิบัติธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับเขาจะเลือกเอา สวรรค์หรือจะเลือกเอานรกตามแบบของเขาตามแบบของเขาขอให้จำ ให้ถนัดตามแบบของเขาพระพุทธเจ้าท่านไม่คัดค้าน ผสมโรงผสมรอยกันลงไปว่าแกต้องการนรกตามแบบของแกก็อย่าทำอย่างนั้น แกต้องการนรกไอ้สวรรค์ตามแบบของแกก็ทำอย่างนี้ นี่ก็สามารถทำให้มันได้ เหมือนกันแหละ แต่จะขอระบุว่าไม่ต้องรอต่อตายแล้ว ชนิดที่ไม่ต้องรอต่อตายแล้วทำทันทีก็ได้ทันที นี่มีโลกอื่นกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ในอัตภาพนี้ ทำได้ตามความต้องการตามที่ประสงค์